กดไลค์ กดติดตาม กดรูปกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปกันต่อไปครับ กับช่อง First Channel ครับผม
สวัสดีครับช่องทางช่อง First Channel วันนี้มาสอนการแชร์ฮอตสปอตหรือแชร์ Wi-Fi นะครับ ผ่านโทรศัพท์ OPPO เอ ห้า เอส นะครับ วันนี้ความสาระมีแน่นอนครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนการแชร์ Wi-Fi ง่ายๆนะครับ หรือแชร์ฮอตสปอตนะครับ ให้เครื่องอื่นเล่นนะครับ ขั้นแรกครับเข้าการตั้งค่านะครับ เลือกคำว่าสายอื่นๆนะครับ ข้อมูลสายอื่นๆนะครับ แล้วแชร์ฮอตสปอตนะครับ หรือ Wi-Fi ส่วนอ่าส่วนตัวอ่าส่วนตัวนะครับก็กดเข้าไปนะครับ อันแรกครับ มันที่ให้เราเปิดนะครับสมมติผมเปิดนะครับนี่ครับ เปิดมันที่เป็นสีเขียวขึ้นนะครับ นี่ครับ มันที่ขึ้นสัญลักษณ์ให้เราด้วยนะครับ อันที่สองนะครับ ทุกท่านให้ อันที่สองนะครับ มันที่เป็นชื่อนะครับ ชื่ออีอ่าชื่อนี่ครับ OPPO เอ ห้า เอส นะครับ ทุกท่าน ชื่อแล้วก็รหัสผ่านของนี่ครับ รหัสผ่านนะครับนี่รหัสผ่านนะครับกับให้เราตั้งรหัสผ่านใหม่นะครับ มาดูเครื่องนี้ครับ มาดูที่เครื่องเราแชร์นะครับ มาดูเครื่องรับครับ เดี๋ยวขอใส่รหัสผ่านโทรศัพท์เครื่องนี้ก่อนนะครับนี่ครับทุกท่าน เรานะครับเข้าการตั้งค่านะครับ นี่ครับการตั้งค่า เลือกคำว่าเลือกคำว่าว่าอ่ามันไม่ใช่นะครับ ตรงนี้ครับ เลือกคำว่า Wi-Fi นะครับ นี่ครับ แล้วเราก็เปิดดูนะครับ มีไหมเอ่ยอ่านะครับ เดี๋ยวนะครับ มีนะครับ เป็นแล้วนะครับ นี่ครับทุกท่าน นี่ครับ มันที่ขึ้นคำว่า OPPO เอ ห้า เอส นะครับ เห็นนะครับทุกท่านเห็นไหม อ่า เอาอันอื่นนะครับ นี่ครับ Oppo เอ ห้า เอส นะครับ มันมีสัญลักษณ์นะครับก็คือหนึ่งมันมีสัญลักษณ์รูปกุญแจนะครับ ก็คือใช้ไม่ได้นะครับ ตรงนี้ต้องเอาเครื่องนี้นะครับ ต้องบอกรหัสเครื่องนี้ด้วยนะครับ ครับ แค่นี้แหละครับทุกท่านก็แชร์เล่น Wi-Fi เครื่องนี้เครื่อง Oppo เอ ห้า เอส ได้แล้วนะครับ คลิปวันนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าทุกท่าน ชอบใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปกันต่อไปด้วยครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
กดไลค์ กดติดตาม กดรูปกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปกันต่อไปครับ กับช่อง First Channel ครับผม